ได้อยู่คอนโดสองห้องนอนสไตล์ญี่ปุ่นที่เข้าออกได้สะดวกทั้งถนนสุขุมวิทและถนนพระรามสี่ใกล้รถไฟฟ้าสถานีเอกมัยเพียง สามร้อย เมตร อยู่ติดกับห้างเกตเวย์ใกล้เมเจอร์เอกมัยที่นี่คือไซมิสสุขุมวิท สี่สิบสองคอนโด
คอน
high-rise สไตล์ญี่ปุ่น สามสิบเอ็ด ชั้น ห้องนี้ สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำขนาด เจ็ดสิบสี่ ตารางเมตร แต่งครบพร้อมเข้าอยู่เลยค่ะ เปิดประตูเข้ามาจะเจอกับห้องนั่งเล่นที่ใหญ่เหมือนอยู่บ้านเฟอร์นิเจอร์ของใช้ก็มีมาให้ครบเลยค่ะ ห้องนอนที่ หนึ่ง จัดวางเตียง king size มาไว้ให้แล้วมีตู้เสื้อผ้า built-in ขนาดใหญ่ที่มีประตูเป็นกระจกไว้ส่องให้แบบเต็มตามากๆเลย มีห้องน้ำในตัวที่แยกโซนเปียกโซนแห้งมาให้แล้วแถมยังมีอ่างอาบน้ำขนาดใหญ่
แถม
นอนแช่ไปดูซีรีส์ไปคงจะฟินไม่น้อยเลยค่ะห้องนอนที่
ค่ะ
สอง ก็จัดมาไม่ให้น้อยหน้ากัน มีเตียงที่หันหน้าเห็นวิวเมืองได้แบบสุดสายตาตู้เสื้อผ้าของใช้อื่นๆ ก็มีมาให้ครบเลยค่ะ
นอกจากนี้ยังมีห้องเล็กๆไว้ทำงานด้วยนะคะ
ครัวนะคะจะเป็นครัวแบบเปิดที่มีชั้น
ที่
built-in วางของมาให้เคาน์เตอร์ทำอาหารก็มีมาให้ครบเลยค่ะ เรียกว่าห้องเดียวจบครบทุกฟังก์ชันก็ว่าได้ใครกำลังตามหาคอนโดสองห้องนอนพร้อมอยู่แล้วชอบห้องติดห้างใกล้รถไฟฟ้าก็ต้องห้องนี้แล้วล่ะค่ะ
ใคร
สนใจนัดชมห้องจริงก็ติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะคะ แอบกระซิบบอกว่าห้องเนี้ยให้เช่าเพียงแค่ หกสิบห้า ใบเทาเท่านั้น